SPORTNEWS654 ฟันธงนะวิเคราะห์ฟุตบอลลา ลีกา สเปนคู่ระหว่างบียาร์เรอัลพบเซลตาบีโก้นะคู่นี้กอล์ฟกันในเวลาตีสองสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะเรทราคามาทางด้านบียาร์เรอัลเป็นต่อที่ครึ่งลูกครับฟันธงลงสกอร์นะว่าเชียร์บอลรอได้จะด้วยผลประกาศใดไปฟังทัศนะกันบียาร์เรอัลฟอร์มล่าสุดบุกยิงเซบียามา สองหนึ่ง ทำให้สองนัดชนะชนะไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งนะเก็บไปสี่แต้มสำหรับทีมช่วยใช้งานในรายของเดนิส ซัวเรสนะครับตัวรุกที่มีการบาดเจ็บคาดว่าทีมเจ้าบ้านวางระบบ สี่ สี่ สอง นะราอุล อาบิโอนกับวิลลี่กอมบาวานะครับคุมเกมรับมีซานดิโอโกโกเมซันยานะครับดานิเอลปาเรโคเดินเกมตรงการสนับสนุนคู่หอกอย่างเคราร์ดโมเรโนและอานาจารจูมานะครับฝั่งเซลตาบิโกเปิดซีซั่นใหม่ได้ดีชนะมารวดเลยนะครับเกมนี้ยังมีตัวเจ็บเดิมๆสองรายได้แก่ทั้งนั้นลูกาเดลาตอเร่และทั้งนั้นเมโลริสติกนะครับคาดว่าทีมเยือนมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่งคาเบียมากิโยนะครับชาอิลซอนนะครับคุมเกมรับมีรัสซิสโกเบลตรานนะครับยาโกอัสปาร์และทางนั้นบิลเลสเวสเบิร์กนะครับเดินเกมตรงการสนับสนุนบอกาอิเคเชสในเกมรุกนะด้วยผลงานถือว่ามาดีด้วยกันทั้งคู่ทำให้ต่างเล่นอย่างมั่นใจนะอย่างไรก็ตามเซลตาบิโก้ผลงานที่ผ่านมาแม้นอกบ้านเนี่ยแต่ไหนแต่ไรอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะแต่เกมนี้มาเน้นรัดกุมเป็นพิเศษนะและบวกกับความมั่นใจที่มีนะเชื่อว่าเซลตาบิโก้เนี่ยน่าจะยันเจ้าบียาร์เรอัลได้อยู่เหมือนกันครับฟันธงสกอร์นะว่าคู่นี้น่าเชียร์บอลรองนะเชื่อว่าเซลตาบิโก้จะดีพอบุกแชร์แต้มจากบียาร์เรอัลน้ำหนึ่งประตูต่อหนึ่งรับทีเด็ดเพิ่มสมัครสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ